รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด
อ๋อ อ๋อ Oh my god อีเรโนอีเรโน come on ออกมาเดี๋ยวนี้นะอีเรโน เฮ้ย ฉันหิวแล้วนะจะให้ฉันบุกเข้าไปหรือแกจะออกมาเรโน
เฮ้ยเฮ้ย เรียกใครทำไมตะโกนอะไรนักหนาเนี่ย
อีพี่ไรตอนเนี้ยฉันน่ะหิวมากแต่ก่อนเรียกอีเรโนออกมา
แกเรียกใครพี่ไรใครแกเป็นอะไรฉันชื่อพี่ลี
ในบทแกชื่อพี่รีเหรอ
ฉันไม่ใช่ชื่อพี่ไรฉันชื่อพี่ลีเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสั่งรถหยุดก่อนหยุด อ่ะแกหยุดได้แล้วแกหยุดได้แล้ว
อยู่ได้ยังแม่
ฉันได้หยุดได้แล้วฉันไม่ใช่พี่ไลนะแล้วทำไมเที่ยวมาโวยวายเรียกเขาเนี่ยเป็นอะไร
แม่หนูอินกับละครหนูกำลังซ้อมบทละครหนูอยากเป็นนางเอกอยากเป็นยาย่า
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะเรื่องนี้ โอ้โห โบราณมากเลยนานมากแล้วนะ
ยังอินอยู่ไงแม่ถ้าเป็นยาย่าหนูอินกับทุกบทของนางเลย
หรอ
ชอบมากว่าหน้าเราคล้ายคลึงกันมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูใกล้ๆก่อน
ชัดไหมแม่
โอ้หนูอยากเป็นนางเอกใช่ไหม
อยากเป็นนางเอกค่ะ
อ้าวได้อย่างนั้นเดี๋ยวถามคุณผู้ชมลิ้นติดโปรโกติดดาวของเราก่อนหนังหน้าแบบนี้จะเป็นนางเอกได้หรือไม่
แม่ใช้คำว่าหนังหน้าเหรอคะ
ไม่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 ขอโทษแม่ใช้ผิดผิวหน้า
โอ้ผิว
รูปหน้าแบบนี้ได้หรือไม่แต่เมื่อกี้ลูกตามหา
เรนู
เรนูใช่ไหม
อีเรนู
โอ้ยลูกมาถูกที่แล้ว
ค่ะ
เรนูอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
เอาไงล่ะถ้าเจอเอาไง
บุกเลยแม่แม่
จัดไหม
ตบ ตบเลยไหม
เอาเซ
เอาสิ
ไป
เรนู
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 มาเจอกัน
ทำมาเรนู
เดี๋ยวขึ้นมาจัดการเลยนะถ้ามาเมื่อไหร่นะ
จัด จัดหนักแน่นอนค่ะแม่
เราอะใครเรนูเปล่า
ใช่ค่ะเรนูค่ะ
เรนูอุ้ม
อ่า
พี่เรนู
ใช่ค่ะ
เจ้าของครัวริมคลอง
อ้าว
ใช่ค่ะใช่
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ
โอ้
กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวิสวยจังเลยค่ะพี่เรนู อีเรนูอีเรนูออกมาเดี๋ยวนี้นะเรนูเมื่อกี้นะเสียงดังโหวกเวกต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะแค่สะดุ้งนิดเดียวค่ะ
ห้ามพี่ท็อปแล้วห้ามยัง ห้ามไม่ฟังเลยอะชอบแหกปากเสียงดัง
เมื่อกี้ไหนบอกว่าจะ จัดการตบตบ
เรามาขอข้าวบ้านเขากิน
อ้าวเหรอเหรออ๋อไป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 ไหนมาค
ไม่ต้องแบบ
อ๋อไปเก็บผักบุ้งจะลงไปเก็บผักบุ้งค่ะ
ะ จะลงไปเก็บผักบุ้งอย่าต้องเหนื่อยอย่าต้องเดือดร้อนเดี๋ยวลงไปช่วย
ใช่ค่ะ ได้ไหมคะลงไหมคะ
ไปเลยค่ะแม่ไปเลยค่ะ
ใจเย็นๆสิถามคุยกับเขาก่อนเขาบอกวัตถุดิบร้านนี้เนี่ยเห็นบอกว่าใช้ของที่แบบว่า
อ๋อ
เก็บสดๆของที่แบบชาวบ้านแถวนี้ปลูกหรือว่าอุดหนุนกันเองเลย
ก็อุดหนุนกันมั่งค่ะแล้วก็เก็บของตัวเองมั่งค่ะ
โอ้มีอะไร
ถ้าของเราไม่มีก็ไปเก็บของอา
เก็บของเก็บของตัวเอง
ไม่ใช่เก็บของตัวเองค่ะ
แล้วเสร็จจากนั้นเราก็ไปเก็บของคนอื่น
ใช่ใช่
โอ
หนูชอบ้เของคนอื่นแม่
เนี่ยลักษณะมิจฉาชีพนะฮะพี่เดี๋ยวลงไปช่วยเขา
ช่วย
แบบสิฉันเอง
หนูหนูก่อนแม่กับแม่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 
ลงมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปช่วยใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะ
หนูต้องเป็นคนช่วยเหรอ
ใช่สิหนูอะ
หนูต้องทำอะไรบ้างแม่
หนูจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้ง
ใช่ค่ะใช่
เก็บผักบุ้ง
เก็บผักบุ้งแล้วมีอะไรอีกคะ
อ่าแล้วก็มีกบอะค่ะกบเขียดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อุ้ยตายได้งานผักบุ้งหนูถนัดผักบุ้งหนูถนัดแม่
อุ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเก็บผักบุ้งเอง แม่ได้มีดแล้วแม่ได้มีดแล้วแม่เก็บผักบุ้งเอง
หน้าที่กบเขียดต้องเป็นของลูกเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ตายแล้ว daddy mommy จะว่ายังไงหนูไม่เคยเลยงานอย่างเงี้ย
อ่า
คือบอกจริงๆนะไม่นี่อันนี้แม่น้ำหรือคลองฮะนี่ชื่ออะไร
อันนี้เป็นคลองค่ะคลองสองพี่น้อง
คลอง สองพี่น้อง
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ที่นี่ตอเยอะไหมฮะ
โอ้ตอไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
เอาอีนี่มาปักนะ จะได้กันรถกันเรือได้เมื่อกี้มันพูดคนละเรื่องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่วยเองนะคะตัดผักบุ้งเดี๋ยวแม่เอง
ใช่ค่ะ
แล้วกบเขียดคือ
ก็ญาติพี่น้องหนูทั้งนั้นไปพบปะเถอะตัดเครื่องเรือเลยตัดเครื่องเรือ
โอ้โห
ตัดเครื่องสิพี่
แม่มันไม่มีเครื่องอันนี้แม่ตั้งใจเก็บมานะเอามาเยอะๆนะแม่
เก็บอะไรเนี่ยงงเลย
ผักบุ้งไงผักบุ้งเขานั่งถูกท่าไหมคะพี่เรนูนั่งถูกท่านะ
ถูกออก พี่ทำไมอะลูกถ้านั่งผิดแล้วมันเป็นไง
เดี๋ยวหอยมันอ้าแม่หอยมันจะจุ๊บแม่เอานะ
ในนี้เหรอหอย
ใช่ หอย เลือกแบบสวยๆแบบหน้าตาเราแม่แม่ทรงตัวดีๆแม่เขาเก็บถูกยอดไหมคะนั่นถูกยอดไหมคะแม่นั้นหมามุยหรือเปล่า
นี่แม่ได้แล้ว น้ำมันทำไมมันจะเข้าเรือล่ะผักบุ้งอย่าเด้อสิโลกอย่าเด้อ
แม่นั้นแก่ไปหรือเปล่า
ฮะแม่เหรอ
แม่
แม่หรือผักบุ้ง
ผักบุ้ง
นี่คือเก็บวัตถุดิบสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
โอ้โห
สดจริงค่ะ
แล้วแล้วแล้วไปซื้อชาวบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อุดหนุนคนในท้องถิ่น
เราฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งนู้น
ทางนู้นเขาเขาขายอะไรฮะ
ผักบุ้งค่ะอันนี้ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
อ๋อ
นี่เรามีแค่นี้ยังไม่พอกินอีกเหรอฮะ
ไม่พอค่ะไม่พอ
ทำไมไม่พอ
แขกเยอะค่ะเสาร์อาทิตย์แขกเยอะไม่พอค่ะผักบุ้งแค่นี้
เหรอ วัตถุดิบสดๆครัวริมคลอง อ้าวให้วายให้วายตักกบ
แม่หนูไม่รู้วิธีตักเดี๋ยวหนูหาผู้ช่วยสุดหล่อมาให้ก่อนได้ไหมคะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่ให้ยืมเมื่อกี้เขาพายเรือให้แม่
อ่ะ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 
เอ๋ใช่ไหมจ๊ะเอ๋อ้าวเอ๋หวัดดีจ๊ะเอ๋
อ๋อ
อ๋อนี่เอ๋เดี๋ยวช่วยบอกเขาหน่อยนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากจะตักครอบครัวเขาขึ้นมากินหรอก
<laughs> พี่เอไปอย่างนี้ใช่ไหมยอน
โอ้
ยังไงอะโอ้แขนหนูก็สั้นนั่นแหละคือตึง
ไปอีกซิไปอีกเอาไปเดี๋ยวแม่จับขาให้แล้วเดี๋ยวแม่ห้อยหัวให้จับ
ตึง ตึง แม่ ยังไงมันอุ้ยอุ้ยมันหลบไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยนั่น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 
โอ้โอ้ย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  โอ้ยเอาสิ เอาไปดูดูเลยดูเลยจับจับขึ้นมาเลยจับขึ้นมาเลย จับกบ <laughs> มันซื่อจับจับ
อุ๊ยตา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 ย วิวิ วิ เอาอย่าดิ้นสิตัวนั้น
อุ้ยเก่งอ่ะอุ้ยเก่งอ่ะ
อุ้ยหนักอยู่นะหนักอยู่นะ
โอ้ อันนี้เมนูแรกบุกเข้ามาหลังครัวเลยบอกแล้วฉันเคยเป็นคนสุพรรณ
<laughs>
เป็นในโทรทัศน์นั่นแหละ
อ๋อเหรอคะ
เมนูแรกจะทำให้กินอะไรจ๊ะ
อ่ากุ้งผ้าค่ะ
กุ้งพล่าเอาคุณผู้ชมจับตาดูกุ้งพล่านี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูสูตรเด็ดทำไปเลยน้องเรนู
อ่าได้
อ่ะ
อันนี้คือมะนาวอันนี้อันนี้มะนาวค่ะน้ำปลานะคะ
เริ่มจากอะไรจ๊ะ อือหือ
ใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยนะคะ
นิดนึงให้ชื่นใจ
ค่ะใช่แล้วก็ใส่พริกเผา
โอ้และจุดเด่นของเราเลยนี่ต้องเป็นตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือน้ำพริกเผาตราแม่ประนอมนะคะแล้วนี่ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งความอร่อยเพราะเป็นสูตรไม่มีน้ำตาลนะรสชาติแม่ประนอมนี่นะคะขึ้นชื่อลือชามานานหลายปีเพราะฉะนั้นอันนี้ ยังคงคุณค่าความอร่อยแบบสูตรดั้งเดิมแบบปราศจากน้ำตาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและเขาเป็นผสมสารสกัดจากหญ้าหวานค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเผลอแผ่เผลอแผ่โอ้โหกุ้งแม่น้ำใส่ลงไปแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
สมุนไพรใส่ลงไปแล้วแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาแม่ประนอมสูตรไม่มีน้ำตาลลงไปแล้วนะคะแล้วเมนูอาหารอร่อยจานนี้พลากุ้งแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมหอมมากอ่ะดูหน้าตา หน้าตาดีมากแล้วถามเลยคุณเรนูร้านนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมจริงเลยใช่ไหมคะ
จริงค่ะจริงอ่ะ
โอ้โหชื่นใจจริงแน่นอนด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมอบกิฟต์เซตผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยเอาไว้ให้เลยค่ะ
จริงแน่นอนค่ะ
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว บรรยากาศสบาย ชมวิถีชีวิตริมคลองมองดูสายน้ำไหลเอื่อยๆแล้วเมื่อหันกลับมาโอ้ อาหารพื้นบ้านเต็มโต๊ะเลยความสุขหรือสวรรค์อยู่ตรงหน้าฉันกันนะเนี่ย เฮ้ย อีลูก
ล่า
เอออีล่า อีลูกล่าอาหารมาแล้ว
มาแล้วเหรอคะแม่
มานี่มานี่มานี่
โอ้ยว่าแต่ยืนแบบว่ารับบรรยากาศชิวๆอยู่
แม่จะบอกให้
คุณแม่ เสียงต้องสูงอย่างนี้ไหมเวลาเรียกแม่
มันได้เลยนี่ไม่อยากเชื่อเลยอาหารทั้งหมดนี้มาจากฝีมือศัตรูของเรา
โอ๊ยตายแล้ว
เรนูอ่ะ
เรนูใช่ไหมเป็นอาหารที่แบบว่าสุดยอดมากค่ะแม่ดูสิดูสิแต่ละอย่าง
แล้วเด็ดๆทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวให้เขาแนะนำดีกว่า
ค่ะ
เอาจานที่ลูกเขาไปชี้แล้วเขาไปเอาสวิงตักมาค่ะ
อ๋ออันนั้นค่ะเป็นกบทอดกระเทียม
อันนี้เหรอแล้วจะแปรรูปมาเป็นเช่นนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
กบตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่
กี่ตัวคะมาเป็นจานนี้
อันเนี้ยสองตัวค่ะ
โอ้โ
โอ้
สองตัว
ชื่อกบทอดกระเทียม
ใช่ค่ะกบทอดกระเทียม
นี่เป็นหนึ่งในเมนูไหนคือเมนูที่ขายดีสุดในร้าน
อาจจะเป็นปลาช่อนเริงทะเลเนี่ยค่ะ ค่ะ
อ่ะปลาช่อนเริงทะเล
ปลาช่อนเริงทะเลอันอันเนี้ยค่ะขายดี
มันเริงทะเลยังไงฮะ
ก็มันมีกุ้งปลาหมึกค่ะ
อ๋อมีกุ้งมีปลาหมึกอยู่ด้วย
<laughs> ใช่ ใช่
ดิฉันเป็นแม่ที่รักลูกผูกจิต
ใช่ค่ะแม่น่ารักขอบคุณค่ะรักที่แม่มีให้กับลูกขอบคุณค่ะแม่
ค่ะปลาช่อนเริงทะเลนะ ให้ลูกดูชิดๆนี่ดูใกล้ๆนี่
โอ้เนื้อ
โอ้โหดีมากเลยเนื้อทอดดีมากแล้วความเริงทะเลโหปลาหมึก
อืมปลาหมึกปลาหมึกโอ้โห
ใกล้ลูกดูใกล้ๆโอ้โห
เนื้อปลาหมึก
ใส่ไปนี่โอ้โห โอ้โห
ต้องแซ่บแน่ๆชิ้นนี้แม่
ลูกลูก
ดูกุ้งสิเนื้อแน่นจุกๆแม
เดี๋ยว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 อ่ะ
่
แครอทมันร่วงมา อ่ะ โอเคนี่สวยแล้วของแม่กินได้เลยอ่ะพอดีเลยอ่ะปลาช่อนนี้มีที่มายังไงฮะ
ก็มีชาวบ้านนะคะมาขาย
แม่ช่วยลูกนะ
ใช
แม่รู้นะลูกเขาปล่อยปลาช่อนแล้วเขาก็ปล่อยหลายอย่างเขาก็เลยทานไม่ได้
่
เดี๋ยวแม่ช่วยเนาะเนาะ
ลูกบอกว่าลูกไม่กินปลาดุก
อ้าวเหรออ้าวแม่จำผิดแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกินให้เดี๋ยวลองดูนะคะ เป็นการรวมตัวกันระหว่างคลองน้ำจืด กับทะเลน้ำเค็มลงตัว
ปกติถ้าเราไปกินจะเจอเผ็ดเกินไปเนี่ย เผ็ดกำลังดีคือพอดีทุกอย่างเลยค่ะ
พอดีทุกอย่างเลยนะและอันดับสองต่อมาที่ออกเยอะเลย
อ่า ใช่ค่ะก็มีลาบเป็ดกรอบอันนี้ค่ะเป็นเนื้อเป็ดฉีกเอาเป็ดไปตุ๋นค่ะเป็ดสดเราซื้อเป็ดสดมาแล้วเราก็มาตุ๋นพอตุ๋นเสร็จแล้วก็เอามาฉีกฉีกเป็นเส้นๆพอเส้นเสร็จแล้วก็มาทอด
โอ้โห
แล้วก็เอามาลาบแล้วก็เอามาลาบค่ะใช้แต่เนื้ออย่าง
อืม
อ๋อ
เดียว
ซึ่งลูกของดิฉันรับประทานไปนะฮะชอบลาบ
อาหารพวกลาบพวกก้อยส้มตำพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ถนัดก็เลยอยากจะลองกินทุกวัน
Yeah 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 understand เข้าไป เร็วๆอร่อยไหมลูก
อืม เนื้อเป็ดบอกความเปรี้ยวและความแซ่บ
ให้อารมณ์สดิ้งมากลูก ดูสดิ้งสดิ้งดีอะแม่ชอบอะคือเรารู้อันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับสามไปก่อนอันดับสามก่อนอันดับสามอะไรฮะ
อะไรผัดผักบุ้งพุงปลาผัดพริกแกงพุงปลา
อันนี้ไง นี่ไง้
โอ
ภูมิใจ ถ้าไม่ได้แม่เนี่ยเด็ดผักบุ้งมานะจานนี้จะไม่ได้ดูน่ากินอย่างนี้หรอก
อันนี้ผักบุ้งทั้งหมดที่แม่แบบว่าไป
ใช่ใช่ค่ะ
ลงเรือน้อยรอยวน
นี่คือของแม่
โอ้โห
ติดหนึ่งในสามยอดอันดับนะเมนูขายดีอันนี้รับประทานเขาเรียกว่าหารับประทานยากนะในเมืองอ่ะ
ค่ะ ยากค่ะยากค่ะยากเพราะว่าไข่ปลาน่ะปีหนึ่งมันจะมีอยู่สองครั้งเพราะว่าไข่ปลาธรรมดามันจะไม่มีไข่มีแต่พุงอย่างเดียว
อ๋อ
ฉันรู้สึกเป็นนางพญาขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมพอมันพอดีมาตรงหน้าพอดีเลย
ดูซิว่าจะแบบว่า หวานจะสวยเหมือนแบบว่าคนไปหามาหรือเปล่านะแม่
บ้าจังเลยเด็กบ้า
<laughs> มันจะดูแก่ไปไหมแม่ผักบุ้งอ่ะไม่ไม่ดูแก่ไปเนาะอ๋อแล้ว
เฮ้ย ไม่มีอ่อนทั้งนั้น
เอ็ดฟิตเอ็ดฟิต come on come on <laughs>
เสียงงามงามงาม
แม่
เดี๋ยว
อันไหนแรกมันจะเคี้ยวโดนไข่ มันปลาแล้วจะเจอผักบุ้งที่กรอบยังกรอบกรอบกรอบก็เป็นผักที่สดมากแล้ว
อันนี้ทอดมันปลากรายค่ะ
ทอดมันปลากราย
ปลากรายแท้นี่ซื้อมาจากชาวบ้านนะ
ใช่ใช่ชาวบ้านเขาจะไปตีอวนมาตีอวนแล้วเราจะได้เป็นตัวใหญ่แล้วก็จะขูดเนื้อมาขายแล้วเราก็ไปซื้อไปซื้อมาแล้วเราก็มาตีเองค่ะตีเองทำเอง
หาทานไม่ได้ง่ายๆนะคะปลากรายดีๆส่วนใหญ่ก็จะชอบผสมแป้งอ่ะ
ใช่ที่นี่ไม่ผสมค่ะอันนี้ปลากรายแท้
เป็นเมนูซึ่งใช้วัตถุดิบพื้นบ้านนะคะครัวริมคลองสุพรรณค่ะ
เหนียวไหมคะ
หนึบหนึบแล้วเขามีเทคนิคในการทอดที่ไม่อมน้ำมันนะ
ต้มยำปลาม้า
ปลาม้า
อันนี้ขึ้นชื่อของสุพรรณบุรีค่ะ
เอาแหมบอกว่าประทับใจมากนะคะสำหรับร้านนี้นะคะครัวริมคลองอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก็แวะมาทานกันได้ search Google เจอแน่นอนนะคะแต่ว่าบางทีคนนะมาแล้วอยากจะเช็คดูว่าร้านคนเยอะไหมโทรมาหาได้ไหมฮะ
สงกรานต์
ได้ค่ะเบอร์บ้านนะคะเบอร์ร้านนะคะศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ดแล้วก็เบอร์มือถือศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ดค่ะ
ซัมเมอร์เนี่ยเราต้องแบบกินข้าวแล้วเดี๋ยวแม่จะพาลูกไปกินของหวานที่เด็ดที่สุดเลยตอนนี้จะขอแนะนำเมนูหวานชื่นรื่นรมสไตล์ Hale's Blue Boy ในช่วงเชฟคู่เมนูหวาน
หวานชื่นรื่นรม
น้ำหวานเข้มข้นตา Hale's Blue Boy กับเชฟคู่เมนูหวาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็แต่งตัวมีสีสันสดใสมากๆเลยเพื่อให้เข้ากับเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
เราก็จะมาทำเมนูเครปเย็นไส้แยมแฟนซีกันนะครับ
อันนี้เราก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยตีรวมกันแล้วก็ใส่น้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy กลิ่นองุ่น คราวนี้ก็กรองใส่เลยค่ะ
โอเค ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเตรียมกระทะ อ่าใส่ลงมาโอเค จากนั้นเราก็หมุนกระทะ
เดี๋ยวเราก็จะรอให้เย็นก่อนเนาะอ่าแป้งก็เย็นเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมาตกแต่งเครปของเรากันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเมนู
เครปเย็นไส้แยมแฟนซีนั่นเองสามารถดูเมนูหวานย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook Hale's Blue Boy นะครับ
น้ำหวานเข้มข้นตรา Hale's Blue Boy ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว
โอ้ยเมื่อคืนฝันไม่ค่อยดีเลย
คุณขอโทษนะฮะที่ฉันจะเสิร์ฟอาหารแล้วทำไมคุณพูดจาไม่เป็นมงคลเลย
คือฝันไม่ดีไงเมื่อคืนนี้
เพราะจิตใจคุณไม่ดี
อยู่ๆฝันว่างูมาฉก
อันนี้ไงยิ่งงูฉกเนี่ยแสดงว่าจิตใจคุณมันเป็นอสรพิษ
ประหลาดมากงูมีตาเดียว
อุ้ยตายแล้ว
ตากับปากอันเดียวกัน
อุ้ยตายแล้ว
พ่นพิษใส่จะ
คุณมีจิตใจที่สกปรกมากเลยเพราะเราคิดเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากงูตาเดียวในในตำนาน
โอ้
คุณก้อง
แล้วเธอ
คือถ้าเกิด
อะไรอีกอะ
ฝันไม่ดีเนี่ยเราจะสามารถปรับธาตุชีวิตเราให้ดีได้ด้วยการรับประทานอาหารดีๆจะทำให้ตอนกลางคืนคุณไม่นอนแล้วแบบมีอาการแล้วโอ้โหสร้างความฝันที่เป็นนิมิตที่มันเป็นอัปมงคลต่อชีวิต
คุณว่าใครประมงคล
คุณอัปมงคล ใช่ คุณดูคุณรู้จักไหม
ข้าวคลุกกะปิ
เก่งมากคุณก้องปิยะรู้ไหมข้าวคลุกกะปินี่นี่เป็นหนึ่งในอาหารที่ทรงโปรดมากนะ
ใครโปรด
รัชกาลที่ห้าท่านโปรดมากๆเลยแล้วก็
โอ้ตายแล้ว เออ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 
เราคงเคยคุ้นกับรูปที่ท่านเนี่ยทอดปลาทูอยู่ตรงกระทะนะที่ตามร้านอาหารเขาจะติดไว้เป็นมงคล
อ่า อ่า อ่า
คุณทราบไหมว่าในบันทึกเนี่ยเขาบอกว่ามีใจความว่าข้าฝันไปว่าเสด็จยายทรงปรุงข้าวคลุกกะปิให้อร่อยมากจึงเป็นไปได้ว่านะคะเขาบอกว่าในภาพนั้นนะนะอาจจะเป็นท่านกำลังทอดปลาหรือว่าทอดเตรียมของอะไรทำอาหารที่เป็นข้าวคลุกกะปิอยู่นะคะแล้วก็
อื
เขาก็เลยบอกว่าข้าวคลุกกะปิเนี้ยน่าจะเป็นอาหารดั้งเดิมโบราณเป็นอาหารต้นตำรับเพราะฉะนั้นนี่ค่ะข้าวคลุกกะปิที่เราเอามานี่นะคล้ายๆต้นตำรับแต่ของเดิมเขาเนี่ยต้องกินเครื่องเคียงเขาเด็ดๆเขาจะเป็นปลาดุกย่าง
ม อ่า อ๋ออะไรไหม
ปลาดุกย่าง
โอ้ my god ไม่เคยกินแบบนั้นเลยอ่ะเออ
ใช่เราไม่เคยกินแบบนั้นแต่เรามีแบบใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่เพราะว่านี่คือสินค้าขายดีในตำนานคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะดิฉันจะให้ดูนะคะอาหย่อยหมูสวรรค์เป็นสินค้าขายดีของเราตลอดนะคะตั้งแต่เริ่มมีเชื้อโควิดมานี่ขายดีมาเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า สองปีกว่าเกือบสามปี
เกือบสามปีแล้วยอดพุ่งชาร์จขึ้นอันดับหนึ่งคุณก้อง
ถ้าไม่อร่อยจริงขายอยู่ไม่ถึงสามปีออกมาสองอาทิตย์ก็วูบ
ใช่
อันนี้เกือบสามปีค่ะ
แล้วเราจะมาแนะนำคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ทานเล่นเปล่าๆนะคะลองนำมาเป็นเครื่องเคียงกับข้าวคลุกกะปิแทนหมูหวานแทนอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าหมูของเราเนี่ยเราภูมิใจนำเสนอมากเราคัดสรรเนื้อหมูคุณภาพดี
อ่า อืม อืม
สะอาดปลอดภัยและที่สำคัญทั้งหมดนี้ไม่ใส่วัตถุกันเสียแหมอยากจะถอดแมสแล้วชี้ที่ปากว่าดูปากดิฉันนะคะ
โอ้โห อุ๊ย
ไม่ใส่วัตถุกันเสียแต่เนื้อหมูเนี่ยนุ่มไม่แข็งค่ะแล้วน้ำหนักนี่ไม่เอาเปรียบกันเลยนะนี่ค่ะซองนี้สองร้อยกรัมสูตรหวานต้นตำรับลูกผักชีราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและสำหรับสูตรดั้งเดิมสูตรเค็ม
อ่า อันนี้คือสูตรเค็มค่ะ
สูตรเค็มนี้ราคาสองร้อยเก้าบาทเพิ่มขึ้นมาอีกสิบบาทอ่ะ
นิดนึงเพราะว่าสูตรเค็มมันต้องใช้วิธีการที่เยอะขึ้นนิดนึงอืม
ใช่แต่ทั้งสองอย่างนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเหมาะกับช่วงโควิดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุของอาหารเราขนาดว่าไม่ใส่วัตถุกันเสียเนี่ย
อืม อืม
อยู่ได้นานหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนี่เฉพาะสำหรับสูตรเค็มนะ
ค่ะ
แต่สามเดือนนี่คุณเอาไปเลยเราได้สามเดือน
โอ้ คือสำหรับหมูหวาน
ใช่
อ่า
หวานต้นตำรับลูกผักชีของเรานะคะ
นะคะ อ่ะ ถ้าอยากซื้อทำไมคะคุณดารณีนุช
คุณก้องปิยะตอนนี้เป็น เป็นบอกมิติใหม่ของวงการเลยนะคะ Sonic Food ของเราจัดขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็คือมีบัตรสมาชิกนะคะ
ค่ะ
Sonic Food ค่ะ คือคุ้มมาก ๆ คุณผู้ชมจะต้องเป็นสมาชิกของเราเลยนะคะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซื้อสินค้าของเราลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
แล้วก็ฟรีค่าส่งด้วยนะคะเมื่อซื้อคร้บห้าร้อย
โอ ย
บาทขึ้นไป เพราะฉะนั้นเงื่อนไขต่างๆเนี่ยจะเป็นไปตามที่กำหนดซึ่งซึ่งเราอยู่หลังบัตรอันนั้น
อ่า
ขอยกเว้นสินค้าอยู่ตัวเดียวคุณก้อง
อืมอืม
ก็นั่นก็คืออะไรคุณก้องรู้ไหมคุณรู้อยู่แล้ว
ปลากุเลา
ใช่ค่ะ อันนี้ขอไม่ร่วมรายการแต่อยากจะบอกว่านะคะสิทธิพิเศษนี้คุณสามารถเข้าไปช็อปสินค้าใน
อ่า
Sonic Food ซึ่งมีหลากหลายให้คุณกินได้ตั้งแต่ snack ของกินเล่นไปจนถึงของกินหนักๆกินที่แบบว่าอร่อยอร่อยเด็ดๆ แล้วเราก็ไม่หยุดด้วยนะ สรรหาของอร่อยอร่อยมาฝากคุณผู้ชม
อ่า
ช็อปกับเราได้ตลอดเลยกับ Sonic Food ของเรา เอาช่องทางคุณก้องบอกเขาหน่อย
ค่ะ ช่องทางนะคะติดตามได้เลยนะคะที่ ไลน์ นะคะต้องมีแอดนะคะ Sonic Food นะคะขึ้นตามนี้เลยนะคะหรือว่าจะที่โทรศัพท์นะคะก็หมายเลขค่ะศูนย์
ใช่
แปด เจ็ด ค่ะ
สี่แปดหก
สามหกสามหกค่ะ
ใช่ค่ะ
อนาคตนะคะเราจะมีผู้อุปกรณ์ในเครื่องครัวมาขายอีกด้วยค่ะตอนนี้ค่ะเพื่อนสาวคุณรออยู่นี่อีกคนนึงอ่ะ
เอ้าเดียนคุณ คนนั้นเนี่ยไม่รู้เขากินหมูอะไรพวกเรากินหมูอร่อยแต่เดียนไม่รู้เขากินหมูอะไรทำไมหน้าเขาคอลลาเจนเด้งดึงดึงดึง
เออ อ่ะ
มองนาฬิกาทำไมแหมเวลามันผ่านเร็วอะเนาะ
เออจริงนะจริงๆเวลามันผ่านเร็วแล้วฉันก็อายุมากขึ้นตอนนี้ฉันห้าสิบสี่แล้วร้องเพลงทุกวันแต่งหน้าทุกคืนเมื่อก่อนเนี้ยริ้วรอยใต้ตา
อืม
ตีนกาเส้นที่หน้าผากร่องน้ำหมากมาครบทุกๆอย่างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะแล้วเนี่ยฉันเนี่ยคนจีนผิวคนจีนเนี่ยนะมันเป็นผิวมันละเอียด
บาง เออ
มันจะเห็นชัดเวลาย่นปั๊บโอ้ชัดมากกว่าเพื่อนเลยนะจนวันหนึ่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่งปกติหน้ามันโทรมมากมันก็ทักว่าฉันก็ทักว่านี่เธออ้วนขึ้นหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้อ้วนขึ้นอ่ะแล้วทำไมหน้าเปล่งปลั่งขนาดนั้นหน้ามันเต่งเปล่งปลั่งมากเขาบอกใช้ครีมกระปุกแดงๆฉันว่ากระปุกแดงๆกระปุกแดงๆไหนที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ หน้าเต่ง อืมรู้แล้ว
เอ้าไตรลาจีน่า
เออเออเออรู้
เออ ฉันก็บอกว่า จะรอทำไมอะคะดิฉันก็ไปเอามาลองเธอนี่ช่วงแรกที่ฉันใช้เนี่ยนะไอ้ที่เขาบอกว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองฉันคิดในใจว่า เฮ้ย ฉันก็มัวแต่ใช้ของเก่าอยู่นั่นน่ะอะไรก็ไม่รู้ถ้ารู้ว่าหน้าตามันจะเปล่งปลั่งขนาดนี้ฉันใช้นี่นานแล้วฉันก็ไม่เคยเชื่อนะว่าใครเวลาคนมาขายของทีวีฉันบอกว่าอืมก็รับจ้างรับเงินเข้ามา talk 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 ไม่น่าเชื่อถือฉันบอกรู้สึกอย่างนั้นจนกระทั่งมาเจอไตรลาจีน่าแล้วมันดีจริงๆเนี่ยฉันเลยบอกว่าความคิดของฉันมันเปลี่ยนไปเลยเธอพอใช้มาสักระยะหนึ่งนะไอ้ริ้วรอยเนี่ยนะฮะริ้วรอยเล็กๆใต้ตาร่องแก้มอย่างเงี้ยนะคะหน้าผากตีนกาต่างๆนะมันแลดูเบาลงค่ะคุณผู้ชมหน้ามันก็ดูใสขึ้นแล้วเราก็ที่สำคัญ ที่สำคัญเราไม่แพ้ โปรที่เอามาให้วันนี้นะคะ ไม่มีใครเคยได้หรอกค่ะ ต้องเจนนิเฟอร์คิมคนเดียวเท่านั้น ขอมาเลยว่าอย่าให้ฉันเสียหน้านะ หาโปรดีๆ อย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ กดจองไว้ก่อนค่ะคุณ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะคะ วันนี้ให้แค่ สองร้อย สายเท่านั้น ซื้อ หนึ่ง กระปุกใหญ่ แถมอีก หนึ่ง กระปุกใหญ่ แถมขนาดพกพาอีก สาม กระปุกนะคะ ห้า ชิ้นราคา แปดพันแปดร้อย บาท วันนี้เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้นาน สาม เดือนนะคะ ตกวันละแค่ สามสิบห้า บาทเองค่ะคุณ ของไม่อร่อยเนี่ยนะ เธอก็รู้ ฉันไม่กิน
เออ
ของไม่ดี ฉันไม่ใช้ ไม่ได้มาพูดให้เสียชื่อหรอกนะ เพราะว่าเอาจริงๆร้องเพลงฉันได้ตังค์เยอะกว่านี้นะ
อืม ถูก
ต้องลอง ลองเหอะ แล้วจะรู้ว่ามันดีจริงๆนะคะ โปรวันนี้นะคะ ไม่เคยเกิดขึ้นในการจัดโปรของไตรลาจีน่ามาก่อนเลยนะคะ หาโปรดีๆอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะกดจองไว้ก่อนนะคะ
อืม
ตะกี้ไป สองร้อย แล้วระหว่างพูดไปเนี่ยน่าจะเหลือไม่กี่สิบสายแล้ว
ก็ใช่ไง
อ่ะ ให้อีกแค่ ห้าสิบ สายสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวโดนเขาด่าเอา
โอ้
ยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะ ต้องจองไว้ก่อน โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะคะ ห้า ชิ้นเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวที่ใช้ พี่หมูดีหลกนะคะ ปานธนพร กิ๊กมายุลิน ปุ้ยพี่มนต์วันนะคะ นีโน่นะคะ โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะคะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกใหญ่ แถมอีก หนึ่ง กระปุกใหญ่ แถมขนาดพกพาอีก สาม กระปุกนะคะ ห้า ชิ้นราคา แปดพันแปดร้อย บาท เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้นาน สาม เดือนตกวันละแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ เชื่อแม่นะคะ หาโปรดีๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ต้องเจนนิเฟอร์คิมคนเดียวที่จะให้ได้นะคะ
เสียดายจังเลยอ่ะ
เสียดายนะเพื่อนไม่เจอเพื่อนกันเลยนานมาก
จริงไม่งั้นเราจะได้นั่งวงล้อมวงคุยกันสามคนเมาส์กันเนาะ
โอ้โห ใช่แต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมขาเราต้องติดตามชมนะช่วงอื่นอีกใช่ไหมคุณท็อป
ช่วงอื่นไม่มีเพราะตอนนี้เราจะต้องลาคุณผู้ชมแล้ว
อ้าวเหรอคะ
หมดเวลาแล้วแต่รอติดตามรายการเราได้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะก่อนจะจากกันต้องขอบคุณร้านระเบียงแซบด้วย
ใช่น่ารักกับเรามากค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ